ต่อไปเราก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ เสร็จแล้วเราก็สิใส่น้ำมันพืชลงไปจักหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็สิเอาบักพริกสดกับกระเทียมที่เราตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นเราก็สิผัดให้มันพอหอมจักหน่อย พอแต่ว่ากระเทียมของเราเริ่มเหลืองเริ่มหอมได้ที่แล้ว ต่อไปเราก็สิเอาผักคะน้าที่เราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็สิใส่น้ำล้างครกลงไปจักหน่อยหนึ่ง สำหรับปริมาณของน้ำนี่คันแม่นว่าพี่น้องคนใดอยากให้ผัดของเรามีน้ำ เราก็สามารถเติมลงไปอีกก็ได้เนาะจ้า แล้วต่อไปข้อยก็สิปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายแดง ตามด้วยผงปรุงรสหรือว่ารสดี ซีอิ๊วขาว เสร็จแล้วเราก็สิใส่ซอสฝาเขียวลงไป แล้วก็ตามด้วยผงชูรสหนึ่งช้อนชา หลังจากนั้นเราก็สิใส่ซอสหอยนางรมลงไป พอแต่ว่าเราใส่เครื่องปรุงลงไปเสร็จสรรพเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ต่อไปเราก็สิผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเราก็สิเอาหมูกรอบที่เราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็สิผัดคลุกเคล้าให้มันเข้ากันจักหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็สิชิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าเราได้รสชาติพอดีตามที่เราต้องการแล้ว เราก็สามารถปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่จานเตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ